โอเคครับวันนี้ครับเดี๋ยวผมมาลองขับรีวิวให้ดูนะครับเป็นคูโบต้าครับ B7000 นะครับ นี่นะครับระบบใช้งานได้นะครับ นี่ เห็นเล็กๆอย่างนี้นะครับนี่สภาพดีครับ นี่โรตารี่ใช้งานได้นะครับ นี่ครับ นี่หมุนใช้งานได้นะครับ นี่สีค่อนข้างสวยครับเนี่ยสีเดิมยังสวยอยู่เลยครับเนี่ย นะครับสีเดิมยังสวยอยู่เลย นะครับ หรือใครอยากได้รถขุดบอกผมได้นะครับบอกผมได้นะครับรถขุดเล็กผมก็มีนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับสวัสดีครับร้านราชาแบคโฮครับวันนี้ผมพามาดูรถไถเล็กนะครับนำเข้านะครับจากญี่ปุ่นนะครับนี่คูโบต้าครับ B7000 นะครับแล้วก็มี B6000 นะครับ อิเซเกะ TU 205นะครับยันมา YM 2000นะครับ นี่นะครับราคาดีๆครับไม่ข้ามแสนนะครับนี่เดี๋ยวผมพาดูคันนี้ก่อนนะครับคูโบต้า B7000 นะครับสวยมากคันนี้นะครับ2สูบนะครับ13แรงนะครับมีโรตารี่พรวนดินมาให้นะครับเดี๋ยวให้ดูเครื่องนิดนึงครับได้เป็นเครื่อง2สูบเลยของคูโบต้าคันนี้นะครับระบบครบนะครับ2เพลานะครับเครื่องแห้งๆสวยๆเลยนะครับนี่เครื่องแห้งสวยมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้นะครับอยู่ที่นะครับ 79,000 บาทนะครับนี่ไฟใช้ได้นะครับ แล้วก็คันนี้ครับคูโบต้าครับ B6000 นะครับนี่ครับ2สูบคูโบต้า11แรงครับนะครับเครื่องนะครับเดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวล้างเลี่ยมกริบเลยนะครับเดี๋ยวยางหน้าผมเปลี่ยนให้นะครับคันนี้นะครับอยู่ที่นะครับ 49,000 บาทนะครับ 49,000 บาทนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับแล้วคันนี้ครับอิเซกิครับ TU 205F ครับคันนี้นะครับคันค่อนข้างใหญ่ครับ ได้เครื่อง3สูบอิเซกินะครับคันนี้นะครับประมาณ20กว่าแรงเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูเครื่องก่อนครับเครื่องสวยมากครับเครื่องอิเซกิครับนี่3สูบนะครับ ท่อน้ำสวยๆนะครับนี่ครับบอดี้เดิมๆนะครับ สภาพดีครับยางยังสภาพดีอยู่เลยคันนี้อยู่ที่ 79,000 บาทนะครับนี่ ขับ4นะครับ2เพลานะครับ คันสุดท้ายครับยันมาครับ YM 2000นะครับนี่ รถสวยมากครับแห้งๆเลยนะครับ2สูบนะครับ20แรงนะครับคันนี้นะครับเพลาเดียว นะครับเอาไปใช้ในไร่ในสวนได้เลยครับไฟยังใช้ได้อยู่เลยคันนี้เอาไป 79,000 บาทพอนะครับนี่ต่อรองได้นะครับต่อรองได้นะครับ รถสวยๆครับนี่เพิ่งนำเข้าจากญี่ปุ่นเลย นะครับ นี่ยันมานะครับ คูโบต้านะครับ คูโบต้ามี2คันนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ผมลองขับรีวิวคันนี้ให้ดูครับโอเคครับวันนี้ครับเดี๋ยวผมมาลองขับรีวิวให้ดูนะครับเป็นคูโบต้าครับ B7000 นะครับ นี่นะครับระบบใช้งานได้นะครับ นี่ เห็นเล็กๆอย่างนี้นะครับนี่สภาพดีครับ นี่โรตารี่ใช้งานได้นะครับ นี่ครับ นี่หมุนใช้งานได้นะครับ นี่สีค่อนข้างสวยครับเนี่ยสีเดิมยังสวยอยู่เลยครับเนี่ย นะครับสีเดิมยังสวยอยู่เลย นะครับ หรือใครอยากได้รถขุดบอกผมได้นะครับบอกผมได้นะครับรถขุดเล็กผมก็มีนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับแต่วันนี้ผมพามาดูรถไถก่อนนะครับ หรือใครอยากให้ใส่หางตัดหญ้าได้นะครับใส่หางตัดหญ้าก็ได้นะครับคันนี้ นะครับใส่หางตัดหญ้าได้นะครับ สภาพดีครับ นี่ครับโรตารี่ขึ้นลง ลองหมุนแล้วลองปรับ speed หน่อย นี่ครับใช้งานได้นะครับ ยางสภาพดีครับ ยางสภาพดี นะครับ โอเคครับ 79,000 บาทครับ 79,000 บาทนะครับ 79,000 บาท นะครับ ใช้งานได้ครับใช้งานได้นะครับ ไฟยังใช้ได้อยู่เลยนะครับสภาพค่อนข้างดีครับ